มหายุทธสถานภพ ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสาม หางตามองเห็นสภาพใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความฮึกเหิมของเสี่ยวเจียงหมิงเห็นได้ชัดเจนเลยว่างานประมูลที่บรรยากาศเร่าร้อนถึงขั้นสุดนี่เป็นประสบการณ์ที่หาพบได้ยากสำหรับเสี่ยวเจียงหมิง มีรอยยิ้มเสี้ยวหนึ่งปรากฏตรงมุมปากหลัวซิวหากเสี่ยวเจียงหมิงมีความสุขกับงานก็ใช่ว่าเขาจะไม่ได้รับดอกผลอะไรเลย ข้าคิดว่าทุกท่านก็น่าจะตั้งตารอคอยของประมูลชิ้นต่อไปมาก หาฮะเช่นกัน นี่คืออาวุธสงครามชิ้นหนึ่ง อีกทั้งยังเป็นอาวุธสงครามระดับเจ้ามหาเทพที่สมบูรณ์แบบด้วยหลังจากผ่านการวินิจฉัยชี้ขาดยืนยันครั้งแล้วครั้งเล่ามาดแม้นว่าอาวุธสงครามชิ้นนี้อยู่ในมหาโลกาพันสาม ก็สามารถพูดได้เลยว่าเป็นอาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอด ซ่งเฉิงเอ่ยปากพูดอีกครั้งทำให้งานประมูลฮึกเหิมขึ้นมาอีกไม่น้อย สำหรับจอมยุทธแล้วของขลังอาวุธสงครามเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมากที่สุดอย่างไร้ข้อสงสัยเลยเนื่องจากหากมีของขลังอาวุธสงครามที่พลานุภาพทรงพลังเมื่ออยู่บนสนามรบและการเข่นฆ่ามันจะเกิดประสิทธิผลในลักษณะชี้ขาดยิ่งกว่านั้นคือมีโอกาสข้ามขั้นประลองกับผู้ที่แดนอยู่เหนือตนได้สูงมากๆด้วย และสิ่งที่ทำให้ผู้คนหวั่นไหวมากกว่านั้นคือนี่คืออาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดหนึ่งชิ้นนี่มันหมายความว่าอย่างไร ในห้วงดาราระดับล่างแม้แต่เจ้ามหาเทพยังไม่มีเลยพวกมหากองกำลังชั้นยอดที่กล่าวถึงนั้นอย่างมากสุดการมีพันล้ำเจ้ามหาเทพชั้นกลางและชั้นสูงก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว ซึ่งยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าเคยมีอาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดปรากฏ นี่จึงทำให้คนจำนวนมากรู้สึกสงสัยมากยิ่งขึ้นว่าตกลงเจ้าเมืองมังกรามกรามใสเก่าใสเจอแดนปริศนาอะไรกันแน่และได้รับโอกาสอะไรจากด้านใน ในเมื่อเขาสามารถนำสิ่งของที่ดีเลิศเช่นนี้ออกมาประมูลมากมายขนาดนี้อย่างนั้นก็หมายความว่าสมบัติและโอกาสที่เขาได้รับมานั้นมีมูลค่าสูงกว่าของพวกนี้อีกมิใช่หรือ ในส่วนของเรื่องที่ว่าเจ้าเมืองมังกรามยักย้ายบรรลุถึงเจ้ามหาเทพแล้วหรือไม่นั้นนี่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับกองกำลังทั้งหลายเช่นกันเนื่องจากถูกจำกัดโดยกฎจากวันฟ้าดินซึ่งไม่อนุญาตให้เจ้ามหาเทพปรากฏในห้วงดาราระดับล่างตั้งแต่โบราณกาลมาในห้วงดาราระดับล่างก็เคยมีอัจฉริยะปรากฏมากมายเช่นกันและล้วนฝึกตนถึงแดนเจ้ามหาเทพหรือแดนที่สูงกว่าในมหาโลกาพันสาม ทว่าพวกเขาล้วนไม่มีทางย่างกรายลงมาในโลกามนุษย์ด้วยเหตุนี้จึงจะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานภาพของห้วงดาราระดับล่างมากเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเกิดเจ้าเมืองมังกันครามยักย้ายได้รับสมบัติทรัพยากรจำนวนมากเช่นนั้นเมืองมังกันครามยักย้ายก็มีโอกาสพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วและนี่ต้องไม่มีทางช่วยเรื่องดีสำหรับกองกำลังใหญ่ชั้นยอดอื่นๆอยู่แล้ว อาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดถูกเอาออกมาแล้ว มันคือหอกเทลสีม่วงทองล้วนเล่มหนึ่งลักษณะภายนอกดูโบราณเรียบง่ายและยิ่งใหญ่ เมื่อเห็นหอกเทลเล่มนี้ก็ทำให้หลัวซิวนึกถึงหอกยุทธมังกรดำอย่างอดไม่ได้ซึ่งเขาได้มอบหอกยุทธเล่มนั้นให้จีเสี่ยวจือไปแล้ว ในขณะเดียวกันหลัวซิวก็สังเกตเห็นความเร่าร้อนเล็กน้อยได้จากแววตาเสี่ยวเจียงหมิงเช่นกันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาชอบหอกเทลเล่มนี้มากๆแต่ทว่าเมื่อเปรียบเทียบกับผลการฝึกตนของเขาแล้วบัดนี้เขายังไม่สามารถควบคุมมันได้ ชอบหรือหากชอบแล้วก็เดี๋ยวพี่จักซื้อให้เจ้าเป็นอย่างไรหลัวซิวยิ้มพลางถาม เมื่อได้ยินคำพูดของหลัวซิวแววตาของเสี่ยวเจียงหมิงก็เป็นประกายขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแต่เขากลับส่ายหน้าอย่างรู้จักคิดมากๆพลางตอบกลับ หอกเล่มนี้ต้องแพงมากแน่ๆข้าไม่เอาแล้วขอรับ อายุเสี่ยวเจียงหมิงไม่มากแต่ก็มีสิบกว่าขวบแล้วถึงช่วงอายุที่ค่อนข้างรู้จักคิดแล้วมูลค่าของหอกยุทธระดับเจ้ามหาเทพเล่มหนึ่งสูงมากจนไม่สามารถประมาณค่าได้มากแม้นว่าพี่หลัวซิวจะซื้อให้ตัวเองก็ไม่มีปัญญาซื้อได้แน่นอน เจ้าบื้อพี่หลัวซิวของเจ้าไม่ขาดแคลนแก้วเทลแค่นั้นหรอก หากเจ้าชอบละก็เดี๋ยวพี่จะซื้อให้เจ้าเองหลัวซิวยิ้มพลางตอบกลับ ไม่ขอรับข้ารู้ว่าพี่หลัวซิวดีต่อข้าทว่าผลการฝึกตนณปัจจุบันของข้ายังต่ำมากๆอนาคตคอยข้าฝึกถึงแดนเจ้ามหาเทพและใช้มันได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีเถิดขอรับขณะที่เสี่ยวเจียงหมิงพูดคำพูดเหล่านี้เขาก็ละสายตาจากหอกเทลม่วงทองอย่างไม่ค่อยเต็มใจ หลัวซิวยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไรอาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดชิ้นหนึ่งไม่ค่อยมีค่าสำหรับเขาจากทรัพย์สินที่อยู่ภายในแหวนเก็บของของเขามาดแม้นว่าเป็นพันล้ำจากพัดดิเทพเขาก็มีปัญญาซื้อได้ มหายุทธสถานภพบทที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แต่ทว่าหากซื้อหอกเทลเช่นนี้หนึ่งเล่มมาแต่เสี่ยวเจียงหมิงใช้งานไม่ได้แค่ซื้อมาทำให้เขาดีใจมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยไปหน่อยจริง ฮ่าฮ่า เมื่อคิดเช่นนี้ได้ หลัวซิวจึงวางแผนที่จะกลั่นของขลังอาวุธสงครามให้เสี่ยวเจียงหมิงด้วยมือตนเองหลังจากเสี่ยวเจียงหมิงฝึกตนถึงแดนเทพมาร สายตาที่นับไม่ถ้วนร่วงลงบนหอกเทลม่วงทองที่อยู่บนเวทีประมูลขอแค่ตัวสำนึกสัมผัสเข้ากับหอกเทลเล่มนั้นก็จะเจอข้อมูลหนึ่งปรปักษ์สังหารมาร นี่น่าจะเป็นชื่อของหอกเทลเล่มนี้ซึ่งมีนามว่าหอกปรปักษ์สังหารมาร หลัวซิวยักคิ้วเบาๆกล้าใช้คำว่าปรปักษ์มาตั้งเป็นชื่อผู้ที่กลั่นหอกยุทธเล่มนี้โอหังไม่น้อยเลยเป็นเพียงอาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดเล็กๆเล่มหนึ่งก็ประกาศศักดาว่าจะปรปักษ์สังหารมารท่าทางในการพูดช่างโอหังจนตะลึงเสียจริง เมื่อหลัวซิวลองสำรวจหอกเทลเล่มนี้ดีๆเข้มงวดขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้เขาพบว่าวิธีในการกลั่นหอกเทลเล่มนี้ถึงขั้นสามารถพูดได้เลยว่าสมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติ สมบูรณ์แบบบ่องไรที่ตินั้นมีความหมายว่าอย่างไรสามารถพูดได้เลยว่าเป็นขั้นสูงสุดของวิธีกลั่นยาค่ายกลและหลอมอาวุธยกตัวอย่างเช่นระดับฝีมือในการกลั่นยาและจัดวางค่ายกลของเขาก็สามารถพูดได้เลยว่าอยู่ในแดนที่สมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติแล้ว เนื่องจากเขายึดกุมคัมภีร์โอสถและฎีกาค่าย นอกจากเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นนักกลั่นยาหรือนักค่ายกลที่มีความรู้ความสามารถเหนือกว่ามากเพียงใดยาที่กลั่นได้และค่ายกลที่จัดวางก็ล้วนแต่ต้องมีจุดบกพร่องอย่างแน่นอนแค่ผู้ปราดเปรื่องที่แดนยิ่งสูงก็ยิ่งสามารถอำพรางจุดบกพร่องได้แนบเนียนมากกว่าเท่านั้นแหละ แต่การอำพรางจุดบกพร่องและสมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ตินั้นเป็นความหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย หากบอกว่าในโลกล่านี้มีวิธีการประเภทหนึ่งที่สามารถกลั่นของขลังอาวุธสงครามที่สมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติออกมาได้นั้น เช่นนั้นวิธีเดียวที่หลัวซิวทราบก็คือวิชาหลอมพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดจากหนังสือยุทธภัณฑ์ หลังจากคาดเดาได้ว่าหอกปอนปักสวรรค์สางมานี่มีโอกาสถูกกลั่นออกมาโดยวิชาหนังสือยุทธภัณฑ์สูงมาก หาอารมณ์ที่ไม่ยี่ระในตอนแรกของหลัวซิวก็ฮึกเหิมขึ้นมาในทันที ในโลกใบนี้เรื่องราวที่สามารถทำให้เขาควบคุมอารมณ์ได้ยากนั้นมีไม่มากแน่นอนแต่หนังสือยุทธภัณฑ์ต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน เนื่องจากหนังสือยุทธภัณฑ์สำคัญต่อเขามากๆเพราะครั้นเมื่ออยู่ในภพชาติของไท่ซ่างฉิงเขาก็อนุมานได้แล้วว่าหากสามารถฝึกคัมภีร์โอสถ ฎีกาค่ายและหนังสือยุทธภัณฑ์พร้อมกันจะสามารถฝึกวิถีแห่งตนที่สมบูรณ์แบบและแข็งแกร่งมากที่สุดออกมาได้ อสูรจิตทั้งปวงล้วนมีจิตญาณจิตก็คือวิญญาณและเคล็ดเทลกลั่นวิญญาณในคัมภีร์โอสถก็คือวิชากลั่นวิญญาณที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด ส่วนยานนั้นคือร่างยานวิชาหนังสือยุทธภัณฑ์ไม่เพียงสามารถกลั่นศัสตราวุธของขลังที่สมบูรณ์ไร้ที่ติออกมาได้เท่านั้น ยิ่งสามารถชุบร่างเนื้อร่างยานที่เป็นหนึ่งไม่เป็นรองออกมาได้ด้วย ในส่วนของวิชาฎีกาค่ายนั้นเป็นวิชาที่ช่วยเพิ่มเสริมในทุกๆด้านสามารถสลักจารึกลายค่ายลงไปในตัวอย่างรู้ทำให้ตัวสำนึกวิญญาณแข็งแกร่งขึ้นและสามารถสลักจารึกลายค่ายลงไปในร่างเนื้อทำให้ร่างยุทธร่างเนื้อแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อทั้งสามสิ่งรวมกันเป็นหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือสมบูรณ์ไร้ที่ติถึงขีดสุด เขาไม่รู้ว่าคัมภีร์โอสถฎีกาค่ายและหนังสือยุทธภัณฑ์ริเริ่มมาจากอะไรกันแน่ทว่าสิ่งที่ไม่ต้องสงสัยเลยก็คือผู้แข็งแกร่งแห่งโลกยุทธที่ริเริ่มพวกมันขึ้นมาต้องอยู่บนจุดสูงสุดของวิถีใดวิถีหนึ่งอย่างแน่นอน คัมภีร์ฎีกาหนังสือคงอยู่ตั้งแต่ยุคไทชูแล้วตกลงความเป็นมาของพวกมันเป็นอย่างไรนั้น ตั้งแต่โบราณกาลมามีการคาดเดามาหลายครั้งจนนับไม่ถ้วนแต่กลับไม่เคยมีการคาดเดาใดที่ได้รับการยอมรับมาก่อน ความคิดต่างๆนานากระพริบผ่านไปในหัวหลัวซิวอย่างรวดเร็วเขาจำเป็นต้องหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับหนังสือยุทธภัณฑ์ให้ได้ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นๆแค่หอกปรปักษ์สังหารมารเล่มนี้ก็บ่งชี้แล้วว่าแดนปริศนาที่เจ้าเมืองมังกันครามยักย้ายพบเจอต้องไม่ธรรมดามากอย่างแน่นอน ไท่ซ่างฉิงเคยแสวงหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับหนังสือยุทธภัณฑ์นอกจากเศษคัมภีร์โอสถและฎีกาค่ายที่ถูกผู้อื่นค้นพบโดยบังเอิญแล้วหนังสือยุทธภัณฑ์ก็ขาดการสืบสานตั้งแต่ช่วงสิ้นสุดยุคไทชูไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีคนในยุควัดสงสารเคยได้รับหนังสือยุทธภัณฑ์ ตำนานที่เกี่ยวข้องกับคัมภีร์ฎีกาหนังสือนั้นมีหลายตำนานมากซึ่งมีวิธีพูดอย่างหนึ่งที่เคยได้รับการยอมรับจากจอมยุทธจำนอวนมากมีคนสันนิษฐานว่าหากสามารถฝึกวิชาที่กำเนิดมาพร้อมกับคัมภีร์ฎีกาหนังสือให้ถึงแดนบรรลุผลก็จะสามารถตั้งตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดของดาราจักรวาล และมีตำนานเล่าว่าสวรรค์ในยุคไทชูก็ฝึกวิชาหนังสือยุทธภัณฑ์นี่แหละ ใช้พลังร่างเนื้อที่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองควบคุมระบบระเบียบของจักรวาลฟ้าดินอย่างเผด็จการจนกลายเป็นเจ้าแห่งจักรวาลฟ้าดินแล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นสวรรค์ ในส่วนของยุควัดสงสารนั้นก็มีคนคาดเดาเช่นกันว่าสิ่งที่เจ้าวัดสงสารฝึกคือคัมภีร์โอสถฝึกวิธีกลั่นวิญญาณให้ถึงจุดสูงสุดแล้วยึดกุมวัดสงสารมีพลานุภาพสูงสุดที่ไม่ได้กว่าสวรรค์ไทชู อาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดหอกปรปักษ์สังหารมารราคาขั้นต่ำคือแก้วเทลชั้นยอดหนึ่งล้านชิ้น ทุกครั้งที่ประมูลราคาต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสน ในขณะที่หลัวซิวกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่นั้นการประมูลหอกปรปักษ์สังหารมารก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วราคาเพิ่มขึ้นถึงสี่ล้านอย่างรวดเร็วนี้เป็นทรัพย์สินที่ผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ามหาเทพจำนวนไม่น้อยต่างควักออกมาไม่ได้แล้ว เห็นได้ชัดเจนเลยว่าผู้ที่สามารถควักทรัพย์สินที่น่าทึ่งเช่นนี้ออกมาได้นั้นต้องเป็นกองกำลังใหญ่ที่มีการถ่ายทอดสืบสานมานานนับสิบล้านปีอย่างแน่นอน อาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดชิ้นหนึ่งมูลค่าต้องไม่ต่ำกว่าการตระหนักรู้ในกฎระดับเจ้ามหาเทพในก่อนหน้านี้แน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนจึงล้วนเข้าใจดีมากๆว่าราคาสี่ล้านเป็นแค่ราคาอุ่นเครื่องเท่านั้น เจ้าสำนักน้อยอย่างข้าขอเสนอแก้วชั้นยอดหกล้านชิ้นเสียงที่ดังและค่อนข้างหยิ่งยโสเสียงหนึ่งดังก็งออยู่ในงานภายในเวลาชั่วขณะคนจำนวนไม่น้อยล้วนนิ่งเงียบไปเลย มาดแม้นว่าเป็นตระกูลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตระกูลอันดับหนึ่งแห่งโลกะดาราอัมพรเทลอย่างตระกูลเจ้าก็นิ่งเงียบลงไปเช่นกันราวกับเกรงกลัวเจ้าของเสียงดังกล่าวเล็กน้อยยังในอย่างนั้น ในส่วนของผู้ที่ไม่ทราบความเป็นมาของเจ้าสำนักน้อยท่านนี้ก็รู้อยู่ว่าในเมื่อคนเขากล้าจองหองเช่นนี้อีกทั้งทำให้บรรพอาจารย์ระดับกึ่งเจ้ามหาเทพจำนวนไม่น้อยยังเงียบกริบได้ต้องเป็นผู้ที่มีความเป็นมายิ่งใหญ่แน่นอน สีหน้าของซ่งเฉิงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอาวุธสงครามเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดชิ้นหนึ่งอย่างน้อยก็สามารถขายได้ในราคาแก้วเทลชั้นยอดสิบล้านชิ้นทว่าเมื่ออยู่ในงานกลับขายได้เพียงหกล้านไม่ว่าเปลี่ยนเป็นผู้ใดก็ไม่มีทางดีใจหรอก แต่เขาก็ทราบเช่นกันว่าต่อให้เป็นเจ้าเมืองมังกันครามยักย้ายก็ไม่อยากรุกรานผู้ที่อยู่ภายในห้องที่นั่งพิเศษนั่นง่ายๆดังนั้นจึงทำได้เพียงฝืนยิ้มพลางพูดเสียงดังราคาได้ประมูลถึงหกล้านแล้ว ยังมีราคาที่สูงกว่านี้อีกหรือไม่หาก ยังจะหกจะหักอะไรอีกให้ไวหน่อย เจ้าสำนักน้อยอย่างข้าเบื่อที่จะพูดจาไร้สาระภายในห้องที่นั่งพิเศษทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสียงที่จองหองพองขนนั่นดังขึ้นมาอีกครั้งไม่นึกเลยว่าเขาจะไม่เกรงกลัวการรุกรานเมืองมังกันครามยักย้ายเลยแม้แต่น้อย เจ็ดล้าน และในเวลานี้เองจู่ๆก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นเสียงดังกล่าวไม่ดังแต่ทุกคนที่อยู่ในงานล้วนเป็นยอดฝีมือระดับมกุฎเทพเป็นต้นไปจึงได้ยินอย่างชัดแจ๋วเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว การเพิ่มราคาครั้งละหนึ่งล้านไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรสิ่งที่ทำให้ผู้คนล้วนตะลึงงันคือฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้ที่แม้แต่บรรพอาจารย์กึ่งเจ้ามหาเทพยังไม่ยอมรุกรานง่ายๆเวลานี้ผู้ใดบังอาจออกมาหักหน้าเขา ภายในเวลาเสี้ยววินาทีตัวสำนึกและสายตาทั้งหลายก็ล้วนผนึกรวมมาทางหลัวซิวและเขาก็เป็นผู้ที่เสนอราคาในเมื่อครู่นี้อยู่แล้ว มีเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับหนังสือยุทธภัณฑ์หอกปรปักษ์สังหารมารเล่มนี้ถูกเขามองเป็นสมบัติในกระเป๋าแล้ว จึงไม่มีทางอนุญาตให้ผู้อื่นแย่งไป เขาเองหรือ เมื่อบรรพอาจารย์คนหนึ่งจากสำนักกระบี่ฟ้ามกุฎแห่งโลกะดาราอัมพรเทลมองเห็นหลัวซิวจึงจำหลัวซิวได้ในทันทีเขาไม่มีวันลืมเลยว่าเมื่อปีนั้นคนดังกล่าวเป็นผู้ล้มล้างตระกูลจู้ด้วยน้ำมือตนเอง ในขณะเดียวกันผู้แข็งแกร่งจากสำนักไทฉือสำนักกวางหานตระกูลเจ้าตระกูลบูตระกูลโปและตระกูลไปก็ล้วนจำเขาได้แล้ว เขากลับมาอีกแล้วหรือเมี่ยวหลุนมาร่วมงานประมูลพร้อมกับบรรพอาจารย์ในสำนักไทฉือขณะที่เห็นหลัวซิวนางก็รู้สึกตะลึงเล็กน้อยเช่นกัน นางทราบอยู่ว่าเมื่อปีนั้นหลัวซิวออกจากโลกะดาราอัมพรเทลแล้วมุ่งหน้าไปโลกาชั้นฟ้าเหตุใดเขาจึงกลับลงมาในโลกามนุษย์อีก เมื่อถูกผู้แข็งแกร่งที่มากมายเช่นนี้จ้องมองหลัวซิวกลับไม่รู้สึกอะไรมากนักทว่าเสี่ยวเจียงหมิงกลับประหม่าเล็กน้อยหากไม่ใช่เพราะออร่าไร้รูปที่แผ่กระจายออกมาจากตัวหลัวซิวขวางกั้นอำนาจบารมีของผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นไว้เกรงว่าวินาทีนี้เสี่ยวเจียงหมิงคงได้หมอบคลานอยู่บนพื้นและขยับไม่ได้เลยแม้แต่น้อยแล้ว เจ้าหนู มึงกล้าหาญมากเลยนี่มีน้ำเสียงที่เย็นเยือกดังออกมาจากห้องที่นั่งพิเศษทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ขณะที่หลัวซิวเสนอราคาเขาก็รู้แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะมาหาเรื่องตนแต่เขากลับไม่ใส่ใจเลยด้วยซ้ำตัวสำนึกแผ่ขยายออกไปถึงแม้แค่สามารถปลดปล่อยพลังตัวสำนึกมกุฎเทพช่วงปลายออกไปได้ก็ตามทว่าวิชาห้ามค่ายกลของห้องที่นั่งพิเศษกลับเหมือนดังสิ่งที่ตั้งขึ้นมาลอยๆสำหรับเขาตัวสำนึกผ่านเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ตัวสำนึกของเขามองเห็นภาพเหตุการณ์ที่อยู่ภายในห้องที่นั่งพิเศษภายในมีทั้งหมดสามคนสีหน้าของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่เขียวช้ำสภาพใบหน้าดูเป็นคนจิตใจเหี้ยมโหดและดุร้ายน่าจะเป็นเจ้าสำนักน้อยที่กล่าวถึงมีผลการฝึกตนมกุฎเทพขั้น เก้า นอกจากนี้ด้านหลังเขายังมีคนยืนอยู่อีกสองคนต่างมีผลการฝึกตนมกุฎเทพขั้นเจ็ดตัวตนเหมือนจะเป็นผู้ติดตามที่คอยพิทักษ์รักษา มกุฎเทพขั้นเจ็ดที่อยู่ในห้วงดาราระดับล่างก็ถือเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นหนึ่งแล้วแต่คนดังกล่าวถึงขั้นสามารถให้ผู้แข็งแกร่งประเภทนี้มันเป็นผู้ติดตามของตัวเองแสดงให้เห็นเลยว่าความเป็นมาของหนุ่มเจ้าสำนักน้อยนี่ไม่ธรรมดา มาดแม้นว่าเป็นตระกูลเจ้าและเจ้าสำนักไท่ฉือเกรงว่าก็น่าจะไม่มีมาดที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ เจ้าไปอบรมสั่งสอนมันหน่อยให้มันได้รู้ซึ้งถึงจุดจบของการรุกรานเจ้าสำนักน้อยอย่างข้าภายในห้องที่นั่งพิเศษชายหนุ่มทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นแล้วพูด ขอรับ จอมยุทธมกุฎเทพขั้นเจ็ดคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาก้าวออกมาโดยที่ไม่ลังเลใจเลยแม้แต่น้อยเปิดประตูห้องที่นั่งพิเศษออกตัวสำนึกผนึกมาทางหลัวซิวอย่างรวดเร็ว จับจ้วงเจ้าสำนักน้อยเป็นโทษที่ไม่อาจให้อภัยได้ตาย เห็นได้ชัดเจนเลยว่าคนดังกล่าวเข้าใจอุปนิสัยเจ้าสำนักน้อยของพวกเขาดีมากๆเพราะฉะนั้นทันทีที่ออกมาก็มีจิตที่จะฆ่าหลัวซิวเลยง้างมือปล่อยฝ่ามือโจมตีมาทางหลัวซิวไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยว่าจะกระทบกระเทือนถึงผู้คนที่อยู่รอบๆหรือไม่ การกระทำเช่นนี้สามารถพูดได้เลยว่าจองหองพองขนถึงขีดสุดบนใบหน้าหลัวซิวก็มีรอยยิ้มที่เยือกเย็นปรากฏเช่นกันยกมือขึ้นมาแล้วใช้นิ้วหนึ่งนิ้วจิ้มออกไป ฟึบ เลือดสีแดงสดสาดกระเด็นนิ้วมือหลัวซิวเหมือนดั่งกระบี่เทพเล่มหนึ่งทะลวงฝ่ามือของจอมยุทธมกุฎเทพขั้นเจ็ดโดยตรงจากนั้นพลานุภาพที่พุ่งตรงไปก็ไม่ลดน้อยลงเลย ทะลวงหว่างคิ้วคนดังกล่าวจนช่องจิตแตกสลาย เสียงปั้งดังขึ้นจอมยุทธมกุฎเทพขั้นเจ็ดคนนั้นกระแทกลงพื้นกลายเป็นศพร่างหนึ่งไปแล้ว ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้รวดเร็วมากจริงๆเมื่อเห็นว่าผลลัพธ์เป็นเช่นนี้ทุกคนจึงดูช็อกและตะลึงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นั่นมันผู้แข็งแกร่งมกุฎเทพขั้นเจ็ดเชียวนะสามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายดั่งปอกกล้วยเข้าปากอย่างน้อยสุดก็ต้องเป็นมกุฎเทพขั้นสูงถึงจะสามารถทำเช่นนี้ได้แต่ผู้ที่ทราบตัวตนของเจ้าสำนักน้อยนั่นต่างเข้าใจดีมากๆว่าต่อให้เป็นบรรพอาจารย์ระดับกึ่งเจ้ามหาเทพรุกรานเขาก็ต้องได้ตายสถานเดียวแน่นอน ช่างโอหังยิ่งหนักบังอาจฆ่าคนของเจ้าสำนักน้อยอย่างข้าหรือ เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้จริงๆด้วยถึงแม้จะเห็นหลัวซิวสังหารมกุฎเทพขั้นเจ็ดภายในกระบวนท่าเดียวแต่หนุ่มเจ้าสำนักน้อยที่อยู่ภายในห้องที่นั่งพิเศษกลับดูไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยในทางตรงกันข้ามเขากลับลุกขึ้นมาอย่างพิโรธมีจิตสังหารแผ่กระจายออกมาจากร่างกาย ในมุมมองของเขาพวกจอมยุทธต่ำต้อยในโลกามนุษย์ล้วนเป็นพวกที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง นั่งลงอย่าได้มีปัญหากับคนดังกล่าวทันใดนั้นเองจู่ๆ ก็มีเสียงที่แก่ชราเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวหนุ่มเจ้าสำนักน้อยจึงทำให้สีหน้าของเจ้าสำนักน้อยนั่นเปลี่ยนไปอย่างควบคุมไม่ได้ ผู้คนที่อยู่ในงานล้วนเตรียมพร้อมที่จะดูภาพเหตุการณ์ที่เจ้าสำนักน้อยนั่นอาละวาดแต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงคือเจ้าสำนักน้อยนั่นพูดคำพูดที่ดุดันคำหนึ่ง จากนั้นก็ไม่มีท่าทีใดๆแล้วอย่างนั้นหรือนี่มันเกิดอะไรขึ้น หลัวซิวหรี่ตาลงมองห้องที่นั่งพิเศษของเจ้าสำนักน้อยนั่นด้วยสายตาที่แปลกใจเล็กน้อยรอบหนึ่งดูจากการกระทำของฝ่ายตรงข้ามแล้วเขาควรจะเข้ามาหาเรื่องตัวเองอย่างอดใจรอไม่ไหวเลยสิแม้แต่เขาเองก็ยังรู้สึกแปลกใจมากๆไม่นึกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามจะระงับความแค้นนี้ได้ ถือว่ามึงรู้ว่าต้องทำตัวอย่างไรหลัวซิวไม่ได้เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจแต่อย่างใดถึงแม้ตัวอย่างรู้ของเขาจะไม่ได้รับการฟื้นฟูร่างเนื้อที่เขาหลอมสร้างขึ้นมาใหม่ก็เป็นร่างยุทธระดับเจ้ามหาเทพขั้นสูงอยู่ สิ่งที่กฎจักรวาลฟ้าดินจำกัดคือไม่อนุญาตให้อสูรจิตที่มีผลการฝึกตนเจ้ามหาเทพเป็นต้นไปเข้ามาในโลกามนุษย์แต่กลับไม่ได้จำกัดแดนกลั่นร่างและกลั่นวิญญาณ ชายหนุ่มที่เรียกแทนตัวเองว่าเจ้าสำนักน้อยนั่นไม่ได้ประมูลต่อ คนอื่นเห็นว่าแม้แต่เจ้าสำนักน้อยนั่นยังล้มเลิกการประมูลแล้วเวลานี้จึงไม่อยากประมูลแล้วรุกรานหลัวซิวเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วสายตาของคนจำนวนมากที่มองไปทางเขาล้วนมีความหวาดหวั่นปนอยู่เล็กน้อย ไม่นานนักหอกปรปักษ์สังหารมารก็ถูกเก็บไว้ในแหวนเก็บของวงหนึ่งแล้วส่งไปยังมือหลัวซิวหลัวซิวก็หยิบแหวนเก็บของที่มีแก้วเทลชั้นยอดออกมาเช่นกันแล้วสิ้นสุดธุรกรรมนี้ หลัวซิวอยากเอาหอกปรปักษ์สังหารมารออกมาสังเกตอย่างละเอียดบัดเดี๋ยวนี้เลยทว่าเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสถานที่แห่งนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมเขาจึงทำได้เพียงระงับความคิดนี้เอาไว้ งานประมูลได้ดำเนินการต่อในระหว่างนี้มีสมบัติที่หาพบได้ยากปรากฏอีกไม่น้อยแต่ไม่มีสิ่งใดที่สามารถทำให้หลัวซิวรู้สึกหวั่นไหวได้เลย ดูเหมือนกับว่าอารมณ์ตื่นเต้นดีใจของเสี่ยวเจียงหมิงก็พอได้ที่แล้วในขณะที่หลัวซิววางแผนที่จะปรึกษาหารือกับเสี่ยวเจียงหมิงเพื่อออกจากงานล่วงหน้าอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากเวทีประมูลที่ผู้จัดยืนอยู่ ผู้เพื่อนยุทธทุกท่าน สมบัติต่อไปนี้เป็นรากแก่ของยาเซียนต้นหนึ่งอ้างอิงจากการวินิจฉัยจากนักยาเซียนที่เราหามา ก็ไม่สามารถทราบความเป็นมาที่แน่ชัดของรากแก่ยาเซียนนี้เช่นกันมีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถยืนยันได้คือภายในมีฤทธิ์ยาที่บริสุทธิ์และมากมายมหาศาลแฝงซ่อนอยู่แก่นแท้มากมายมหาศาลซึ่งอยู่เหนือยาเซียนระดับเจ้ายุทธจักร ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นซ่งเฉิงก็หยิบกล่องหยกออกมาหนึ่งใบฝากอล่องหยกคือผลึกหินโปร่งใสทุกคนที่อยู่ในงานล้วนสามารถมองทะลุผ่านฝาผลึกหินมองเห็นรากแก่ยาเซียนที่อยู่ภายใน นี่คือรากแก่ที่ยาวประมาณสามฟุตกว่าเหมือนก้านรากของพืชบางอย่างแห้งกรังมีขนาดเท่าหัวแม่มือ หรือเป็นรากแก่ของยาเซียนระดับมหาจักรพรรดิสีหน้าของคนจำนวนไม่น้อยต่างเปลี่ยนแปลงไปในห้วงดาราระดับล่างแค่ยาเซียนระดับเจ้ายุทธจักรก็หาพบได้ยากมากๆแล้วในส่วนของยาเซียนระดับมหาจักรพรรดินั้นผู้คนที่อยู่ภายในงานก็แค่เคยได้ยินเท่านั้นแต่ไม่เคยได้พบเห็นมาก่อนอย่างแน่นอน หลัวซิวก็กวาดตามองอย่างไม่สนใจใยดีเช่นกัน ตอนแรกเริ่มเขาก็ไม่ค่อยใส่ใจมากเท่าไหร่นักมาดแม้นว่าเป็นยาเซียนระดับมหาจักรพรรดิก็ไม่ถือเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขา ทว่าเมื่อเขามองเห็นรากแก่แห้งกรังที่อยู่ในกล่องหยกผลึกหินแล้ว เขาก็เบิกตากว้างขึ้นมาในทันที รากเทวลวน แทบจะมีเปลวไฟลุกโชนขึ้นมาในแววตาหลัวซิวเลยหนึ่งในสองยาหลักของยาเซียนระดับหกอย่างโอสถเคลสเซียนตรีบก็คือรากเทวลวนนี่แหละและยาหลักอีกหนึ่งชนิดก็คือผลเต๋าเคล็ดดารา ขณะที่เขาอาศัยชีบับไทชูในแดนเทวนิรันดร์การฝึกตนถึงแดนมกุฎเทพก็รู้แล้วว่าตัวเองบรรลุถึงเจ้ามหาเทพยากมากๆนอกเสียจากว่าได้รับโอสถเคลสเซียนตรีบแต่ก็รู้สึกว่าการที่จะรวบรวมยาเซียนในการกลั่นโอสถเคลสเซียนตรีบให้ครบในมหาโลกาพันสามนั้น มันเป็นภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าหนึ่งในยาหลักที่เขาแทบจะไม่มีทางหาเจอในมหาโลกาพันสามจะปรากฏในห้วงดาราระดับล่างที่เทียบเคียงกับมหาโลกาพันสามไม่ได้ด้วยซ้ำสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมากกว่านั้นคือผู้คนที่อยู่ที่นี่ไม่รู้จักรากเทวลวนเลยด้วยซ้ำไม่นึกเลยว่าจะมองว่ามันเป็นรากแก่ของยาเซียนระดับมหาจักรพรรดิต้นหนึ่งอย่างนั้นหรือ เริ่มจากหอกปรปักษ์สังหารมารที่มีความเกี่ยวข้องกับหนังสือยุทธภัณฑ์ต่อมาก็เป็นรากเทวลวนอีกเรื่องราวที่ทำให้แปลกใจและดีใจอย่างต่อเนื่องณเสี้ยววินาทีนี้ ทำให้หลัวซิวรู้สึกเหมือนเหยียบขี้หมาแล้วเจอโชคใหญ่ รากเทวลวนเลยนะเนี่ย หลัวซิวหรี่ตาลงแอบใช้ตัวสำนึกแผ่สำรวจงานประมูลรอบหนึ่งดูเหมือนกับว่าทุกคนที่อยู่ในงานนอกจากเขาแล้วไม่มีผู้ใดทราบความเป็นมาของยาเซียนต้นนี้แต่อย่างใด